เอ้า เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหย หมานอีหลี หมานอีหลี อีกสองโตเลยพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาใส่กับดักโมดิฟายนะครับ ผมก็จะใส่ให้เบิ่ง ใส่ให้เบิ่งจักหลังหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ขี้ก็ยังเปียกๆ อยู่ใหม่ๆ เลยพี่น้อง นี่ เป็นไม้บ้อง ถมกับดักไปจักหน่อยนะครับ ทางหน้า ถมไปจักหน่อยนะครับ พรางมันจักหน่อย แต่ว่ามันก็ดูคือเก่าล่ะพี่น้อง แปนปานนี้เนาะ <laughs> เบิ่ง ถ้าเบิ่งมื้ออื่นมันสิทำงานบ่พี่น้อง พุ้น เบิ่งพี่น้อง พุ้นล่ะ ฮอยหากิน หม่องนี้ นี่ ขุดใหม่ๆ นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ มันจะเอาให้เฮาบ่พี่น้อง หนูหลายแฮงพี่น้อง คลองแบบนี้เป็นคลองใส่ไก่ หลายคลอง มีทุกคลองเลย หาเลือกหม่องเด็ดๆ แต่ว่าจักสิเด็ดบ่พี่น้องเอ้ย มันสิเด็ดสมชื่อบ่ มันจะได้บ่ มันจะโดนบ่พี่น้อง นี่ละ ทีเด็ดเฮา หลังนี้ละ มื้ออื่น เอา รอชมมื้ออื่นครับพี่น้อง
สวัสดียามเช้าๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมง อาจจะ 6 โมงครึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งนะครับ กับดักโมดิฟายของเฮานะครับ ผมก็รีวิวให้เบิ่งเมื่อวานนี้นะครับ ว่ารีวิวให้เบิ่งก่อนหน้านี้นะครับ หลังหนึ่งพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมก็ต้องขอชี้แจงหม่องนี้นิดนึงนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพราะว่าผมอาจจะบ่ได้ค่อยได้ให้เห็นหนูครับ บ่ได้จับมาโชว์จนมากมาย บางคลิปอาจจะบ่เห็นเลยครับ หรือว่าอิหยังนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าหนูทิพย์ หนูหยัง มันจริงๆ มันบ่แม่นหนูทิพย์นะครับ เพราะว่าครับ ผมเอาขึ้นมาเห็นคัก เห็นจนอันนั้นนะครับ ช่องผมก็ต้องประโดนนะครับ คลิปผมถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ ผมลบถิ่มประมาณห้าหกคลิปนะครับพี่น้อง ผมลงไปแล้วมันติดเหลืองนะครับ ผมได้ลบถิ่ม ลบออกครับ บ่ลบบ่ได้นะพี่น้อง ต้องขออภัยครับ บ่ลบคลิปเฮาก็จะเดินบ่ได้นะครับ ถ่ายแล้วก็ถูกแบน ถูกช่องปลิวช่องหายนะครับ ต้องขออภัยมา ณ หม่องนี้นะครับ ก็หวังว่าสิเข้าใจนะครับเนาะ คนเฮ็ดคลิปหลายๆ ท่านอาจจะเข้าใจนะครับเนาะ เอา บ่เป็นการเสียเวลา ไปลุ้นหมายนี้กันเลยนะครับพี่น้อง หมายนี้เฮาเป็นหมายที่เฮาเคยมาใส่แล้วนะครับ ตั้งแต่มันทันได้แตก ตอนนี้หมายแตกแล้วพี่น้อง หมายแตกครับ ทั้งพระเจ้ากองเขายิงเบิดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าก็หนูก็ยังอะยะอยู่พี่น้อง เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย หนูก็ได้ยังหลายอยู่ เอาไปลุ้นกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ไปครับ เพิ่นก็ยังเปิดไฟลายทางอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮามายามแล้ว จักสิเหลียวเห็นบ่เหลียวเห็นพี่น้องเอ้ย จำได้บ่นี่ว่าเอาตรงไหน เพราะว่าบ่ได้หมายอันนั้นนะครับพี่น้อง หลังแรกเป็นจั่งใดครับ หลังแรกบ่มาเลย หลังแรกบ่เข้าครับพี่น้อง ในวันนี้ หลังแรกก็ฟาวแล้ว หลังที่สองอยู่ไสเนาะบาด เอาไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีผลงานผมถ่ายให้เบิ่งครับ หลังที่สองใส่ไว้นี่นะพี่น้อง โอ้ สวยที่ย่างหาพ้อ จักใส่ไว้ไสแน่ หลง หลงหม่องหลงบ่อน พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว เอาใส่ไว้ไส เห็นแต่ อ๋อ อู้ ใส่พุ่นหมดเนาะ พุ่นพุ่น โอ้ เรียบร้อย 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 พี่น้อง ขาแผ่นแว่นนี่พุ่นครับ เอา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเนาะ ที่สอง ไหนครับ ไหนงาม
ผมก็ค่อยไปนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้ลืมเอาหมายมานะ บ่ได้เอากระดาษหรือพลาสติกมาหมายนะครับ มัดหญ้าเอา ขอดหญ้าเอา ผมก็เลยต้องได้คอยหาพี่น้อง เอามาเบิ่งหม่องที่เฮาใส่พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งหม่องที่เฮาใส่ครับ เรียบร้อยเลยพี่น้อง หนึ่งแต้ม เอาไปลุ้นกันต่อครับ ว่าเฮาสิหมานบ่ มันตั้งเป้าไว้จักสามสี่คือเก่าล่ะพี่น้อง ไปครับ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง โอ้ กว่าสิหาพ้อ แต่ละหม่อง เป็นจั่งใด เอาบ่พี่น้อง บ่มาครับ ฮอยกัดใหม่ๆ เลยคือบ่มาเลย โอ้ย ว่ามันสิโดนแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะโดนพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ไปลุ้นกันต่อ หลังนี้นี่เด็ดเด้พี่น้อง ฮอยกัดนี่ โอ้ย มหาศาลนั่น เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย อีหลี เห็นบ่พี่น้อง พู้นครับ พู้น น่ะ เห็นบ่ พู้นน่ะ เรียบร้อย ผมว่าแล้วว่ามันจะเด็ด นี่ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง เป่าพี่น้อง แต้มสองแล้วพี่น้อง แต้มสองแล้ว เอาไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ใกล้ หม่องนี้มันมีแต่หม่องฮอยหากินวะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดู ฮอยขุด พี่น้องเอ้ย ฮอยขุดฮอยหยัง ก็เลยใส่ไว้นี้พี่น้อง เป็น นี่เห็นบ่ มันเป็นทางแล่นอุลู อี ฮอยขุดฮอยหยังนี่ อะยะเลยพี่น้อง เอามาเบิ่งนี่ มันสิถืกซ้อนสองเลยบ่พี่น้อง เอ้า เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหย หมานอีหลี หมานอีหลี อีกสองโตเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่พุ่น คือลือพุ่น โอ้โหย ขออนุญาตเก็บพี่น้อง ขออนุญาตเก็บ ขออภัยเห็นหลายบ่ได้อีหลีพี่น้อง เดียวกันครับ ใส่รุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง สองหลังซ้อนพี่น้อง เรียบร้อย ต้องโดนละ ไปลุ้นกันต่อครับ หาหม่องใส่บ่ค่อยพ้อพี่น้อง เพื่อจะหาหม่องที่เจ้าของใส่ได้ จำบ่ได้พี่น้อง เป็นไม้หญ้าขอดไว้ เอา ลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง หม่องนี้นี่ก็เด็ดเลยพี่น้อง เด็ดแฮงครับ มาเบิ่ง นี่ มีแต่ฮอยหากินเลยพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งครับ ฮอยหนูทั้งนั้น พี่น้อง ฮอยหนูทั้งนั้น เอาใส่ไว้นั่นพี่น้อง จะเอาบ่ ผมบ่ได้ใส่ไว้ข้างล่างครับ นี่ โอ้โห บ่มาครับ นี่ ใส่ไว้นี่ บ่เอาได้จังไดวะ สะไคร้ผมใส่ไว้ข้างล่าง ผมว่ามันแปน ผมเลยบ่ใส่ เบิ่งพี่น้อง พุ้นนะ อุ้ย มันลงมาพี้ตัวนี้ มันขึ้น สะไคร้ใส่ไว้นี่ ตอนแรกว่าใส่ไว้นี่ เสียดายว่ะ อ๋อ มีอีกหลังนึง ผมใส่ไว้อยู่ แต่บ่รู้ว่ามันจะถืกบ่ ห้อง ใส่ไว้นี่พี่น้อง จะเอาบ่ โอ้โห ไม่มาครับ มา ใส่ไปนี่ พุ้นนะ ฮอยหนูอยู่พี้ แม่นเบิด บ่เอาวะ ได้ไปใส่ทางพุ้นบ่ บ่ได้ไป ตำลางหม่องก็บ่ได้หมายเด้พี่น้อง เอา ขออนุญาตเก็บครับ ใส่ไว้หลังนี่พี่น้อง จะถืกบ่ อ้าว โอ้โหย เอาบักหอยไปกินซื่อๆ พี่น้อง เนี่ย เอาบักหอยไปกินเลย บ่ลั่น เออ ป่านนี้ยังบ่ลั่นอยู่ หนูยังวะ คือบังอาจเอาบักหอยไปกินซื่อๆ บ่ลั่นได้จั่งใด โอ้ย เสียดายเด้พี่น้อง เอา ไปลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีอีกบ่ หลังนี้ หลังที่รีวิวไว้พี่น้อง โอ้โห บ่มาเลย ว่าอยู่ มันแจ้งโพดบ่ วางตำน้ำพริกรอ น้องเอ้ย บ่มา มันจะเรียบร้อย หลังที่รีวิวไว้ <laughs> บ่เอาเลยพี่น้องเอ้ย เอา บ่เป็นหยังครับ รอดแห้วแล้วมื้อนี้ ไปลุ้นกันต่อครับ นี่มีแต่ฮอยขุดกินเลยพี่น้อง มันจะมาบ่ครับ ฮอยขุดกิน ใส่ไว้นั่นพี่น้อง เอาบ่ โอ้ย บ่เอาได้จั่งใดวะ ป๊าด งามปาน พุ้นน่ะ พี่น้อง งามปานนี้บ่ถืกได้จั่งใด <laughs> ป๊าด เงิดเงิดเงิด พี่น้องเอ้ย บ่ถืกได้จั่งใดวะ เอา ขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง ก็มาสรุปผลงานนะครับ เช้านี้ บ่หมานปานใดพี่น้อง แต่ละหม่องที่ใส่นี่ก็คิดว่าน่าจะโดน น่าจะโดน แต่ว่าก็บ่โดน ไปหลายหลัง ใหม่ๆ อยู่ก็บ่โดน ไปอยู่ หน้าคุยก็บ่โดน โอ้ แปลก ส่วนหลายมันก็สิถืก มันถืกอะอยู่หม่องเขากวดหากินนะพี่น้อง หากินหลายๆ เป็นนำร่องนำคลอง เป็นคลองทางวิ่งทางหยังนี่ บ่ค่อยถืกพี่น้อง บ่ถืกเลย มันต้องเอาบ่วงมาใส่พี่น้อง ทางวิ่งทางหยังแล่นหลายอยู่ เป็นคลองรูดรูดอยู่ เดี๋ยวผมเฮ็ดบ่วงมาใส่ เพราะบ่วงผมถืกไฟไหม้ไปครึ่งหนึ่งพี่น้อง <laughs> ผมไปใส่อยู่หม่องหนึ่งไฟไหม้ไปเบิดอีกครึ่งหนึ่งเลย เสียดายครับ ดีที่บ่ได้ใส่กลับนั่นน่ะพี่น้อง เอาบ่วงมาใส่ แล้วมื้อนี้ก็ได้สามแต้มครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน ได้ตามเป้าคือเก่าล่ะ สองสามแต้ม บ่เคยได้ บ่ได้ค่อยได้หลายดอก จักเป็นเพราะปานใด เอาครับ สำหรับ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ไว้พบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ